ทดเวลาบาดเจ็บเหลืออีกหนึ่งนาที การบุกครั้งสุดท้ายของราชันชุดขาวจะทำได้หรือไม่ ขณะนี้บอลอยู่ที่ซีดาน จอมทัพตัวตึงของทีม แต่ว่านายรับของคู่แข่งกรูกันมาแย่งบอลแล้วครับ
ตอนพิเศษ ปฐมบทดาวเตะ
มันมาแล้ว เออ
สุดยอดไปเลยครับถ้าซีดานเทิร์นเลี้ยงผ่านกองหลังไปสามคนเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เจอกำแพงเข้าให้แล้วครับ
เสร็จฉันละ ข้าไม่ให้แกยิงได้หรอกนะ
ซีดานจะทำยังไงต่อครับ
กระดกบอลขึ้นมาเลยทำอะไรของมันเนี่ย
โกลเรียบร้อยโรนัลโดยิงเข้าประตูไปแล้ว จบเกมมาดริดเก็บได้สามแต้มเลยครับ
โรนัลโดสุดยอดไปเลย
ยิงประตูชัยตอนทดเจ็บแบบนี้อย่างเจ๋ง
แบกทีมแบบนี้มันซุปเปอร์ฮีโร่เลยเนาะ
ไม่เห็นจะเจ๋งตรงไหนเลย
มาวินวัยเด็ก
ฉันว่าคนที่เจ๋งจริงๆคือซีดานต่างหากเลี้ยงหลบมาตั้งหลายคน ว่างั้นไหมยาซิด
แต่ซีดานไม่ได้ยิงนะ
หัวไข่อีกด้วย
เอ้ยแน่นอน
ยาซีดวัยเด็ก
เพราะฉันเองก็ชอบนักบอลแบบซีดานนี่แหละ
มีแต่ยาซิดแหละที่เข้าใจเรา
เลิกเถียงกันได้แล้วไปเตะบอลกันเถอะ
ไปกันเถอะยาซิดอยู่ทีมเดียวกับเรานะ
เออ
เจ้าวินเท
มันส่งไปให้ยาซีดแล้ว
ก็ ลูกยิงยาซีดร้ายเป็นบ้า
เป็นผู้หญิงทำไมเล่นบอลเก่งจัง
เฮ้ยเจ้าวินมันเลี้ยงมาอีกแล้ว ต้องหยุดการประสานของวินกับยาซีดให้ได้ นั่นมันท่าซีดานเถินเมื่อกี้นี่ เจ้านั่นมันอัจฉริยะชัดๆ
เก่งมากวิน
อ่าเหนื่อยแล้วกลับกันดีกว่าพวกเรา
อยากเป็นนักฟุตบอลเหรอ
ใช่แล้วฉันอยากเตะบอลเป็นอาชีพเลย
ความฝันสุดยอดไปเลย
สักวันหนึ่งฉันจะเป็นให้ได้แบบซีดานแล้วก็ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยนะ
สู้ๆนะฉันเชื่อว่าวินต้องทำได้แน่
อ่าถึงบ้านเธอแล้วล่ะยาซิด
ขอบใจที่เดินมาส่งนะวิน
ไม่เป็นไรยังไงก็ทางผ่านบ้านฉันอยู่แล้ว
ยาซิด ไปเที่ยวเล่นกับพวกเด็กเหลือขอนี่อีกแล้วเหรอ
เฮี้ยมขาเหล็ก พ่อของยาซีด
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปเล่นกับพวกไม่รู้หัวนอนปลายเท้ามันอันตรายมากนะรู้ไหม
เออสวัสดีครับคุณพ่อ
เรียกใครว่าพ่อฮะ
แต่ว่าพ่อคะวินเขาเดินมาส่งหนูที่บ้านเลยนะคะ
ถึงลูกจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่ว่า พักนี้พวกแก๊งคู่อริของพ่อกำลังมีปัญหาตึงเครียดกันอยู่พอดีพ่อเลยกลัวลูกจะเป็นอันตรายไปด้วยแถมเด็กไม่รู้หัวนอนปลายเท้าจะเป็น spy ของพวกมันหรือเปล่าก็ไม่รู้
อย่าพูดอย่างนั้นสิคะคุณ วินน่ะเป็นเด็กดีจะตาย
อ๋อคุณแม่สวัสดีครับ
บองชูจะวินไม่ได้เจอกันนานเลย
แม่ของยาซีด
เออนี่คุณออกมาข้างนอกแบบนี้ไม่เป็นไรเหรอฮะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบใจมากนะวิน
ครับ
ที่อุตส่าห์เดินมาส่งยาซีด
ไม่เป็นไรครับยังไงก็ทางผ่านบ้านผมอยู่แล้ว ขอให้คุณแม่หายป่วยเร็วๆด้วยนะครับ
ยังไงก็แล้วแต่ความปลอดภัยของลูกต้องมาก่อน จากนี้ลูกห้ามไปเล่นฟุตบอลเด็ดขาด
เอ๊ะ
พ่อจะให้ลูกน้องพ่อเฝ้าติดตามลูกตลอดเวลา
แต่ว่าพ่อคะ
ช่วงนี้อันตราย ทำตามที่พ่อเขาบอกก่อนเถอะจ้ะ
แม่
ถ้างั้นผมกลับก่อนนะครับ
ไว้เจอกันนะวิน
บายบายยาซิด
หลังจากนั้น ผมก็คิดว่าจะไม่ได้เล่นบอลกับยาซีดอีกแล้ว
หลายวันต่อมา
เอาเลย
วิน ขอเล่นด้วยคนสิ
ยาซิดนี่เธอออกมาเล่นที่นี่ได้ไงเนี่ย
ฉันก็บอกพ่อไปว่ามาติวหนังสือสอบอะสิ
หลอกกันง่ายๆอย่างนี้เลย เออแล้วพวกคนติดตามเธอล่ะ
ช่วงนี้เขาต้องไปคุ้มกันพ่อนะ ให้ฉันอยู่บ้านทุกวันไม่เอาด้วยหรอก ช่างเถอะ มาเตะบอลกันดีกว่า
เออ ใช่ใช่
หลังจากนั้น เราก็ต่างได้เที่ยวเล่น
ฉันว่างั้นเหมือน
เจ๋ง
กัน
กันนะ
ไปเลยเนาะ
ทั้งเล่นฟุตบอล
นี่ต้องเอาแบบนี้นะแล้วก็เข้าทางนี้
ดูบอล ซื้อของเกี่ยวกับฟุตบอล
เออ
จนกระทั่ง วันที่ผมเป็นโรคหอบหืดกำเริบ หลังจากวันนั้นผมก็ไม่สามารถเล่นบอลได้อีกเลย ความสนใจฟุตบอลของผมก็เหมือนจะค่อยๆลดไป
อ่ะ นี่ ลองเอาไปเล่นดูสิ
อะไรนะเกมเหรอ
วินนิ่งไงล่ะ บ้านนายไม่มีวิดีโอเกมสินะ ฉันเลยเอามาให้ยืม
โอเค ได้จะลองดูแล้วกัน
และนั่นเป็นสิ่งที่เติมเต็ม ความอยากเล่นฟุตบอลของผมที่ขาดหายไป
ไอ้เกมนี่มันสุดยอดมีซีดานด้วย
มันพอจะทำให้ผม กลับมาสนใจฟุตบอลได้อีกครั้ง
สนุกเป็นบ้าเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ